น้ำจิ้มมีสองแบบเหรอคะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มมีสองแบบมีน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมแล้วก็น้ำจิ้มพริกเผาค่ะแต่ก็เผ็ดนะอันนี้เผ็ดอันนี้โคตรเผ็ดเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่หนูเรียนอยู่หนูก็มาช่วยแกขายพอหนูเรียนจบปุ๊บ ไม่ได้ไปทำงานก็เลยแบบตรงนี้มันไม่มีใครขายหนูก็เลยแบบอ่ามามามาทำตรงนี้
ตัวนี้ขายดีเลยป่ะคะเนี่ย
อ่าใช่ค่ะมีตัวนี้ก็ที่จะเป็นไส้กรอกแดงนะคะเป็นอะไรนะจ๊ะ
เนี่ยฮอทดอกแดง อืม นี่ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นหมู
อ๋อ นี่นี่สุกแล้วทุกคน นี่ค่ะ
ใช้ตามหมูยอ
นี่
ลูกชิ้นหมูอยู่ในกระทะจ้ะแป๊บนึงนะ
อันนี้โคตรน่ากินนะคะ นี่ค่ะ
ลูกชิ้นหมูในกระทะเอ็นหมูสอง
อ่า
ไก่ค่ะ
นี่
กระทะหมูมาดีวะ
อ๋อ นี่
แผ่นกับหมูสอง
เขาก็มี เอ่อ สามคนช่วยกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ใครต่อคะลูกค้าพี่ด้านนี้รออะไรจ๊ะ
โอ้นี่นี่ สงสัยนี้จะทอดรอบแรกใช่ไหมคะ
รอปลาลักบี้นะพี่ได้ยังรอปลาลักบี้พี่
อ๋ออันนี้ทอดรอบเดียว